เสร็จแล้วปิดไฟเพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงมันจะแห้งแล้วก็พริกแกงจะไหม้นะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหม ใช้เวลานิดแต่ว่าอร่อยค่ะ จะบอกให้ thank you สวัสดีค่ะ คุณทิพย์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ทักทาย เพื่อนๆเด้อตอนนี้ขอ จัดการบนกระทะนิดหนึ่ง <laughs> มาเด้อมาเด้อ Welcome ค่ะ นี่น่ากินไหม Welcome welcome very very delicious นะคะ หมูผัดพริกแกงนะคะ หมูกรอบหมูกรอบ เดี๋ยวพี่พิมพ์ดูก่อนใครมาบ้าง สวัสดีค่ะป้าเกดาจ๋าสวัสดีคุณทิพย์น้องทิพย์น้องทิพย์ มาจ้ากับข้าวมื้อพิเศษพิเศษ ทักทายรอบบ้านป้าแมวเพิ่งตื่นมาจอดให้จ้าขอบคุณมากค่ะกินค่ะมาเด้อมาเด้อกำลังหิวมาจ้า อ่ามี่ฟานสวัสดีค่ะป้าเกดา อาเร็กวาน delicious meal thank you thank you ค่ะ ขอบคุณมากจ้าน้องเร็กอุ่นวานนะจ้ามาจ้ามาจ้าเมนูอร่อยอร่อย แต่ต้องใจเย็นเย็นหอมค่ะกินออกนอกจอเลยมาเด้อมาเด้อ สวัสดีจ้าน้องพึ่ง Morning morning around the world นะคะ Today เมนู pork meat curry red curry very good very อร่อยอร่อยนะจ๊ะ อ่าน้องพึ่งก็สวัสดีคุณยายเล็ก สวัสดีป้าแมวน่าทานค่ะ yummy yummy มาจ้ามาจ้า เดี๋ยวพี่พิมพ์จะตักใส่ถ้วย แล้วก็จะเอาข้าวเย็นคลุก พริกแกงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเมนูนี้ต้องแบ่งไว้ให้คุณฝารั่งด้วยนะจ๊ะคุณลูกค่ะ นางบอกจะกลับมากิน <laughs> เลอะนิดนึงนะคะครัว <laughs> เพราะว่า มันเป็นน้ำมันค่ะ มันเป็นหมูมันก็เลยกระเด็นนิดนึง ต้องเช็ดตอนนี้ถ้ารอแห้งแล้วจะเช็ดลำบาก มาจ้ะ เราก็จะใส่ inside นี้เลยนะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อ Welcome to eat together นะจ๊ะ Very good very good ส่วนในกระทะเราไม่ทิ้งนะคะ Open hot นะจ๊ะ Little bit hot แล้วก็ rice inside เลยจ้า นี่ เมนูของคนไทยทำอะไรน่ากินไปหมด มาเด้อมาเด้อไม่ต้องปรุงเครื่องนะคะ เอาข้าวเย็นใส่เปิดไฟอ่อนๆ ไม่ต้องแรงนะจ๊ะ เดี๋ยวข้าวแห้ง เราจะคั่วล้างกระทะไปด้วย <laughs> ในตัว นี่คือไอเดียการ clean partner ของไทยเพโซนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าพริกแกงมันเป็นอะไรที่ล้างยากจากกระทะใช่ไหมนี่อ่า for curry and oil มันจะ not easy for clean นะคะ Thai person have idea have idea and right อ่า cool light inside for clean Pfanne together ด้วยนะจ๊ะ <laughs> After you can clean and Pfanne very very easy นะคะ นี่เอาแค่ for hot นะคะ not long time เดี๋ยว rice กระพุดเดี๋ยว rice จะชวาดนะคะ นี่ เมนูของคนไทยไอเดียไปไกลกว่าทั่วโลกนะจ๊ะ <laughs> การล้างกระทะนะจ๊ะ เออ เนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะรู้กันไหมเนาะว่า สมัยโบราณโบราณเขามีวิธีล้างกระทะแบบไหน ที่มันจะง่าย เพราะว่าถ้าเราผัดหรือใช้น้ำมันเนี่ย น้ำมันเขาจะเกาะกระทะมากที่สุด เราก็ใช้ข้าวเย็นนี่แหละ ไม่ต้องไปอุ่นให้ให้เปลืองไมโครเวฟนะคะ เอามาผัดในกระทะประหยัดไปด้วยนะจ๊ะ แล้วเป็นการล้างกระทะไปในตัวเห็นไหมสะอาดแล้วไม่มีน้ำมันเลย แล้วทีเนี้ยพอไปล้างน้ำเปล่าก็จะง่ายขึ้นนะคะ จะ easy more you can see ฮับไข่อื่นฮับไข่ชิลีแล้ว เพราะมันมาอยู่กับข้าว <laughs> นี่คือไอเดีย อุ้ย ไอเดีย von Thai Person นะจ๊ะ ในการ clean Pfanne เออ มาดูเด้อ นี่